สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลลาวพัฒนาของวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมนะครับ ก่อนอื่นที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกันนะครับผม แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราชของวันที่ ของวันที่ ห้า นะครับผม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปและดูแนวทางกันเลยนะครับนะครับ ก่อนอื่นเลขนาคราชขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม และท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชม คลิปของเลขนาคราชนะครับลาวพัฒนาวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และได้มีโชคมีลาภกับช่องเลขนาคราชนะครับผมขอแสดงความดีใจด้วยครับผมนะครับนะครับเลขนาคราชก็ดีใจอย่างมากครับผมนะครับนะครับก็เข้านะครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับนะครับเข้าตัวเน้นก็คือ เจ็ดเก้า นะครับบนนะครับผมนะครับนะครับตรงนี้นะครับมี เอฟ ซี นะครับผมตรงที่ว่านะครับผมชนนะครับชนตัวเด่นนะครับก็คือ สองเจ็ดศูนย์ นะครับนะครับชื่อพี่นงลักษ์นะครับผมนะครับคอมเมนต์มานะครับเลขแรกได้ตอบในคอมเมนต์ตั้งแต่วันแรกที่ออกคลิปนะครับใช่ครับว่ามี เจ็ด มี ศูนย์ มี สอง นะครับผมนะครับแต่ก็ไม่ได้แก้ไขคลิปนะครับผมนะครับก็ชนไปจริงครับชน สอง ชน เจ็ด ชน ศูนย์ นะครับผมขออภัยที่เลขแรกไม่ได้ลงให้นะครับนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมคลิปของเราก็นะครับสูตรนี้นะครับผมเลขราชก็นะครับผมให้ชมไปแล้วนะครับผมนะครับให้ชมไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมีเพิ่มอีกนะครับผมใช้สูตรนี้นะครับผมแล้วก็สูตรสูตรชนนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ตัวเด่นนะครับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเลขราชจะเอาให้ดูทีหลังนะครับผมนะครับ ก็มาดูครับสรุปว่ายังไงนะครับ นะครับสูตรสูตรนี้นะครับผมเป็นสูตรที่นะครับเดินเข้ามาแล้วนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับผม เลขราชก็ไม่ได้เตรียมหลักฐานไว้อยู่ในนี้นะครับผมนะครับอยู่ในนี้ นะครับอยู่ในนี้ที่ทำไว้นะครับผม นะครับก็เข้าทุกตัวนะครับผมนะครับ นะครับก็มาดูครับ นะครับเลขราชนะครับเน้นให้ไปที่เจ็ดเก้านะครับผมนะครับสรุปรูดบนล่างนะครับมีเจ็ดมีสองมีศูนย์มีสองตรงนี้นะครับนะครับศูนย์มีสอง นะครับถ้า นะครับถ้ามีสองมาก็จะเข้านะครับก็จะเห็นชัดอย่างนี้นะครับนะครับ ครับผม นะครับ เลขราชนะครับผมเน้นไปที่เจ็ดนะครับฟันให้นะครับ ฟันให้สามเม็ดนะครับสามคู่ก็คือเจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งเข้าไปที่เจ็ด เก้านะครับผมตรงนี้นะครับเข้าเจ็ดตรงนี้นะครับ บนนะครับผม ฟันรูดเจ็ดตัวเดียวนะครับผมนะครับตัวศูนย์ก็เป็นตัวรองนะครับผม นะครับกับเข้าสองแปดในชุดเต็มนี้นะครับผมนะครับสองแปด ก็ดีใจด้วยครับผม เอฟ ซี ครับผมนะครับดีใจจริงๆครับผม นะครับ ก็มาดูต่อครับผมนะครับ นะครับ นะครับเป็นแนวทางนะครับผมของวันที่ นะครับผม นะครับผม นะครับผมของวันที่นะครับต่อไปวันที่ห้านะครับวันที่ห้า นะครับ สูตรก็ที่ให้เห็นให้ดูนะครับนะครับ ว่าสูตรนี้ครับเดี๋ยวก็เดินมากี่งวดแล้วครับผมเนี่ย ก็เข้าไปเจ็ดเก้านะครับสูตรนี้นะครับสามสิบเอ็ดมกราคมอ๋อไม่ใช่สามสิบเอ็ดมกราคม อะไรอ่ะ อ๋อมาอยู่ในนี้แล้วครับมาอยู่ในนี้แล้วนะครับผม อ่ะมาดูต่อครับผม เอฟ ซี นะครับวันที่ห้านะครับวันที่ห้า ทำแล้วครับผมเพราะว่านะครับเลขราชใช้สูตรเดิมนะครับผมมันก็เลยรวดเร็วนะครับผม นะครับขอให้ตัวเด่นเข้านะครับ นะครับตัวเด่นเข้ามานะครับก็ ก็จะเข้านะครับผมนะครับ ขอให้โดนขอให้มานะครับผม เอฟ ซี ครับผม เลขนาคราช นะครับผมวันที่ ห้า กพนะครับผมหก หกแปดนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับ เป็นที่น่าแปลกใจนะครับผมเพราะว่าตัวเลขนะครับออกมาคนละตัวครับกับ นะครับ นะครับคนละตัวกันนะครับผม นะครับ นะครับผม ออกผลออกวันนี้นะครับผมแต่ว่า วันที่นะครับ นะครับอันนี้นะครับผมกับวันที่หนึ่งนะครับ กับวันวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมสามสิบเอ็ด นะครับตัวเลขเหมือนกันเลยนะครับผมนะครับ มาดูสูตรกันเลยนะครับผมสูตรนะครับผม ก็เจ็ด สาม สอง แปด เก้า เจ็ด นะครับแม่สูตร นะครับ ตัวแม่สูตรนี้ผลออกมาตัวเดียวกันกับงวดที่ผ่านมาเลยครับผม เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวต้องมาตัดสินกันตรงตัวนะครับผม ตัวชนนะครับตัวชนแล้วก็ตัว ครับผมตัวเด่นที่เลขราชนะครับ นำมาทำให้ดูนะครับผม เลขราชจะไม่ระบุว่าบนหรือล่างนะครับเพราะว่า อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับต้องการให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าเลขราชต้องการนะครับ ทำเวลานะครับผม ในการให้ผ่านกติกา YouTube นะครับแต่เลขราชก็ตัดใจครับ ขอให้ เอฟ ซี ได้นะครับมีโชคมีลาภเลขราชก็ดีใจนะครับผม สำหรับเลขราชนั้นยังพอมีเวลาอยู่นะครับผมสำหรับการทำ YouTube ทำไปเรื่อยครับ นะครับก็หวังว่านะครับผมจะได้รับการนะครับผม สนับสนุนจาก เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นะครับ นะครับผม ทุกอย่างก็นะครับถ้าตัวเลขเข้าก็หวังว่า อย่างนั้นนะครับผมให้ เอฟ ซี ได้สนับสนุนนะครับ ดูต่อครับคู่เจาะนะครับ เหมือนเดิมทุกตัวเลยนะครับผมกับงวดที่แล้วนะครับผม เอฟ ซี นะครับ แต่เลขราชเป็นคนทำตัวเลขนะครับ พอรู้แล้วว่าแตกต่างกันตรงไหนนะครับเดี๋ยวก็ดูดัดดูไปนะครับผมว่า มันต่างตรงไหนนะครับ นะครับ นะครับผม งวดนี้ถ้าตัวเด่นไม่หลุดก็ ก็คงต้องเข้าอีกแหละครับผมนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเดิมนะครับผม นะครับ เลขแรกก็ภาวนาให้เข้านะครับผมนะครับ เพื่อ เอฟ ซี จะได้มีนะครับมีโชคมีลาภกับช่องเลขนาคราชนะครับ นะครับมาดูเด่นบนเด่นล่างครับผม นะครับ ชนตัวไหนอย่างไรนะครับผม นะครับ ก็เป็นที่อัศจรรย์ใจอีกครับผม ตัวเด่นบนเด่นล่างนี้ก็นะครับผมเป็นตัวเดิมอีกครับ โชคดีครับผมเลขราชนะครับเดี๋ยววันนี้จะนะครับจะจะโชว์สูตรนะครับที่ เอฟ ซี จะต้องประทับใจแน่ๆครับ นะครับ ว่าเส้นทางการเดินของเขาเป็นอย่างไรนะครับผม นะครับห้าลบหนึ่งเหลือสี่นะครับ สี่ลบสองเหลือสองนะครับ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งครับ สิบเอ็ดลบสี่นะครับเหลือเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์นะครับเหลือศูนย์นะครับ นะครับผม ตัวนี้ก็ยกมาเลยครับผมเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ยกสองนะครับผม เท่ากับสอง ตัวเดิมนะครับผม เอฟ ซี นะครับ นะครับผม ชนไปที่นะครับ สอง ชนไปที่เจ็ดนะครับ ตัวเลขตำแหน่งเดิมตัวเดิมเลยครับผมนะครับ นะครับแต่ก็ไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับผมเราจะมาดูว่าเมื่อมันชนตัวเดิมแล้วจะมาตัวเดิมไหมหรือจะมาตัวใหม่นะครับเรามาดูครับ นะครับ เด่นนะครับผม นะครับครั้งที่แล้วเลขเราเขียนยังไงไว้ นะครับ สรุปรูดบนล่างนะครับ นะครับ อ่าเลขเราจะเสริมตรงนี้เข้าไป นะครับ สูตรที่จะมาเสริมนี้ให้ เอฟ ซี ดูตรงนี้ครับ นี่ครับ นะครับ ระยะการเดินนะครับ นะครับ ทั้งเดือนนะครับตั้งแต่สามสิบธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยนะครับ นะครับหกสิบเจ็ดข้ามมาหกสิบแปดนะครับนี่ครับ ผิดครั้งเดียวนะครับผมผิดครั้งเดียวก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดมกรานะครับนี่ครับผิดครั้งเดียว นะครับ นะครับงวดนี้ก็เข้าไปที่นะครับผม นะครับผม งวดนี้เข้าไปที่เก้า ก็คือเก้าเจ็ดนั่นเองนะครับผม นะครับ นี่ครับผมไม่ใช่แค่นี้ครับที่บอกว่า เอฟ ซี จะต้องสนใจนะครับ นี่ครับ สูตรนี้เลขลัด นะครับผมเก็บไว้ทำสติไว้นะครับตั้งแต่วันที่หกกันยายนนะครับปีหกเจ็ดนะครับ นะครับ เดือนทั้งเดือนของกันยายนนะครับผมนะครับ ไม่หลุดเลยนะครับมาหลุดอีกทีวันที่ยี่สิบสามตุลานะครับนี่ครับ นะครับ ที่บอกว่า ถ้าเห็นแล้วก็คงจะประทับประทับใจนะครับ ในเดือนตุลานั้นหลุดหนึ่งครั้งแล้วนะครับผมทีนี้มาดูเดือนพฤศจิกาครับหลุดไปหนึ่ง สองพฤศจิกาหลุดไปสองครั้งนะครับทั้งเดือนนะครับผม แล้วก็ ธันวาครับหลุดหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับ ปีหกเจ็ดนะครับ นะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็มาถึงนะครับ วันนี้นะครับวันนี้เลขราชทำไว้แล้วนะครับมาดูต่อนะครับผมว่า นะครับจะชนตัวไหนครับ นะครับเลขราชยกมาให้เลยนะครับผม เด่นนะครับผมบนล่าง นะครับบนล่าง สูตรสองครับ จริงๆมันเป็นสูตรหลักนั่นแหละครับผมนะครับแต่ตัวนี้ลงไปแล้วนะครับ เลขราชเลยใช้คำว่าสูตรสองนะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับผม ศูนย์ หก ห้า หนึ่งครับผม ศูนย์ หก ห้า หนึ่งชนตัวไหนครับ ดีใจด้วยครับมีตัวชนแล้วนะครับคือศูนย์นะครับผม นะครับโอกาสที่หก ห้า หนึ่งจะมานะครับก็มีสูงแต่เลขราชจะใช้แค่ตัวชนนะครับ ชนไปที่ศูนย์ตรงนี้ นะครับ เมื่อชนไปที่ศูนย์ตรงนี้ ตรงไหนที่มีศูนย์มีเจ็ดมีเก้าเราเอาหมดครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับ เจ็ดนะครับผมอย่างนี้ นะครับผม เราจะค่อยๆคัดนะครับ เจ็ด นะครับ สองนะครับ สองเราก็เอาเลยครับผม ครับผม ศูนย์นะครับ สอง ศูนย์นะครับผม นี่ครับผม เหลือกี่คู่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองคู่ นะครับผม ตัวที่ติดหนึ่งนี้ครับ ในสี่ตัวตัวนี้ที่มาเพิ่ม นะครับก็มีแปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับดูซิว่า เลขลาดคัดตัวไหนลงมาให้นะครับ คัดตัวไหนลงมาให้ นะครับ เลขลาดยึดตัวนี้เป็น เป็นสูตรหนึ่งนะครับเอาชนสองชนเจ็ดชนศูนย์ นะครับเด่นสุดนะครับผมสรุปนะครับ ออกคลิปเดียวนะครับผมลาวพัฒนานะครับ เอฟ ซี นะครับตามที่ได้เรียนแจ้ง เอฟ ซี ไว้นะครับผม ขอให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภกับช่องเลขลาดก็ดีใจแล้วนะครับถึงแม้เวลาของ YouTube จะน้อยไปก็ช่างนะครับผม เลขลาดได้ตัดสินใจตามนี้นะครับผมนะครับ สรุปครับ รูด บนล่าง แน่นอนครับเลขลาดฟันที่ศูนย์นะครับ ตัวรองก็คือสองกับเจ็ดนะครับผม นะครับผมสองกับเจ็ด เลขทางล่างก็จะตั้งศูนย์ขึ้นมาเลยครับ นะครับ ตั้งสองครับ ตั้งเจ็ดครับ นะครับ ศูนย์ก็มีตามนี้เลยครับผม แต่นะครับ เลขทางลาดเอาตัวที่ชนที่สุดนะครับ นะครับศูนย์ก็คือศูนย์ เจ็ดนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด นะครับ นะครับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์นี้มีทั้งหมดห้าคู่เจาะนะครับผมเป็นตัวเน้นนะครับ เดี๋ยวเลขราชจะเน้นให้อีกทีนะครับในวันนี้เลยนะครับสรุปให้เลยนะครับ สองก็มีเจ็ด สองนะครับ เอามาจากข้างบนนี้ทั้งหมดนะครับผมตัวเลขที่เห็นตรงนี้นะครับ เก้า สอง แปด สอง นะครับผม หนึ่ง สองนะครับ นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าไปชนเจ็ดด้วยนะครับชนสองด้วยชนศูนย์ด้วยนะครับ นะครับ อ่าเจ็ด แปดนะครับไม่ใช่เจ็ด สอง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งครับ ในนี้จะเห็นว่าสอง เจ็ด ศูนย์เป็นตัวเด่นของชุดสูตรหนึ่ง สูตรสองนะครับศูนย์ หก ห้า หนึ่งในนี้ก็จะมีติดหนึ่งด้วยนะครับ เพราะนั้นติดหนึ่งก็น่าสนใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่งนะครับ แต่เลขราชจะนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับจะขีดก่อนนะครับ ขีดก่อนจะได้ดูชัดเจนขึ้นนะครับผม นะครับ นะครับ นะครับผม เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องหรือเข้ามาชมนะครับผม อย่าเลื่อนข้ามนะครับเพราะว่า เอฟ ซี เอ่อเลขราชทำคลิปสั้นๆแล้วนะครับผม อย่างน้อยก็ขอให้เลขราชได้มีเวลาของ YouTube ด้วยนะครับ นะครับเพราะทำมาให้สองปีแล้วนะครับผมเลขราชเน้นไปที่ศูนย์นะครับวันนี้นะครับ เน้นไปที่ศูนย์ นะครับรองก็คือสองกับเจ็ดนะครับเน้นที่ศูนย์ นะครับเน้นที่ศูนย์ รอง สองกับเจ็ด นะครับส่วนศูนย์เลขราชเน้นไปให้ นะครับที่ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับ นะครับ ศูนย์ หนึ่งนะครับ นะครับ แล้วส่วนสองกับเจ็ดเลขราชเน้นตรงนี้ครับ นะครับผมที่ติดหนึ่งนะครับผมเพราะมันชนหนึ่งตรงนี้นะครับ นะครับ ชนหนึ่งตรงนี้ แต่เลขราชเน้นจริงๆเน้นไปคู่นี้นะครับผมสองคู่นี้นะครับ เน้นมากที่สุดนะครับเดี๋ยวเลขราชจะติดดาวไว้ให้ จะได้ไม่ต้องสับสน ติดดาวไปที่ นะครับผม นะครับ มองเห็นดาวไหมครับผมเห็นอยู่นะครับ เน้นให้สองคู่นะครับผมเน้นคู่สองคู่ นะครับอ่ามันฟังเลขราชสรุปนะครับ ตรงนี้เขียนว่าผลด้วยนะครับจะได้ชัดเจน นะครับ เลขลัดออกคลิปเดียวนะครับผม เอฟ ซี นะครับอย่าพลาดโอกาสนะครับ นะครับเลขลัดพูดอยู่ว่านะครับ อยากให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภกับช่องเลขลาดนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดตัวเน้นไม่หลุดนี้ย่อมได้เข้าบนล่างแน่นอนนะครับไม่บนก็ล่างนะครับ มาดูครับเลขนาคราช นะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดลาวพัฒนานะครับผม นะครับ เลขราชจะสรุปตรงนี้เลยครับสรุปบนล่างนะครับผม วางรูดไว้นะครับผม วางรูดไว้ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับรูดศูนย์ สอง เจ็ดนะครับ เน้นไปที่ศูนย์นะครับผม ลองสองกับเจ็ดนะครับลองสองกับเจ็ดนะครับ ศูนย์ก็มีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองครับ นะครับ เลขราชเน้นไปที่ศูนย์นะครับตัวเด่นที่สุดก็คือศูนย์ เจ็ดและศูนย์ เก้าครับ ตัวรองลงมาคือศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับผมนะครับ สลับนะครับผมตัวรูดสองก็มีเจ็ด สอง เก้า สอง แปด สอง หนึ่ง สองครับนะครับ รองลงมานะครับผมก็คือเจ็ดนะครับผมเจ็ดก็มีเจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งครับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าชุดเต็มจริงๆก็เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองคู่เจาะนะครับ แต่นะครับผมคัดเน้นออกมาแล้วเหลือห้าคู่ เหลือศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง เน้นไปที่สองคู่ ศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ เก้านะครับกลับด้วยนะครับ ครับผมก็คิดว่าคงชัดเจนนะครับผม นะครับขอให้โดนขอให้มานะครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับ แล้วยังไงก็นะครับ ฝากนะครับ เอฟ ซี ด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับแล้วอย่าเลื่อนผ่านนะครับผม ที่เข้ามาชมคลิปของเลขราชนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องนะครับผมนะครับ เลขราชมีเจตนาดีครับอยากจะนะครับผมให้ เอฟ ซี ได้เข้ามาชมและมีโชคมีลาภจริงๆครับ เอาละครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ท้ายนี้ เลขนาคราชขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีครับผมรวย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 ทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ